รายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจโหรา
สวัสดีครับผมอาจารย์วิโรจน์โหราพบกันอีกนะครับในรายการอมตะบ้านโหรผมอาจารย์วิโรจน์โหราวันนี้มีเคล็ดลับดีๆเรื่องดีๆมาเล่านำเสนอนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงสายเสน่ห์นะครับผมก็ภูมิใจนะครับว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในสายคฤหัสถ์ซึ่งได้ยอมรับว่าเป็นสายเสน่ห์และเมตตาเขาเรียกว่าสายมูเสน่ห์เมตตาตัวพ่อนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะนำเสนอว่า สิ่งที่อาจารย์ได้นำมาเนี่ยเป็นเสน่ห์เมตตา จริงๆเนี่ยเขามีแบ่งนะเสน่ห์เมตตาสายเขาเรียกตับบนกับตับล่างนะครับในการที่เขาแบ่งอย่างนี้หมายถึงว่าในการคัดลอกคัมภีร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะมีคัมภีร์ใบลานนะฮะเขาพับกันก็เป็นตับผ้าก็เป็นพับหนังสือก็วางเป็นตับเหมือนกับคนที่เคยได้ยินคำว่า ร้อนตับแตกไหมฮะคำว่าร้อนตับแตกสมัยก่อนเราเข้าใจผิดเลยนะว่าตับเนี่ยต้องอยู่ในร่างกายคนแต่คำว่าร้อนตับแตกจริงๆในในพจนานุกรมหมายถึงว่าหลังคามุงจาก นะฮะเอาจากมามัดเป็นตับ นะฮะแล้วเวลาที่เกิดความร้อนร้อนมากๆเนี่ย เขาเรียกว่าจากที่มุงไว้เป็นตับเนี่ย เขาผูกด้วยเชือกนะฮะหรือปอ มันแตกเขาเรียกว่า ตับอันนั้นน่ะมันแตกเขาเรียกร้อนตับแตกนะฮะให้เข้าใจใหม่เลยว่าร้อนตับแตกหมายถึงหลังคาที่มุงด้วยเป็นตับและตับแตกในตำราเหมือนกันเขาเรียกตำราเนี่ยวางเป็นพับวางเป็นเขาเรียกว่าวางเป็นตับนะฮะทีนี้ จึงแยกเสน่ห์เขาเรียกว่าตำราที่เขาเขียนไว้บทไว้เนี่ยนะเขาเรียกว่าตำราสายบนเขาเรียกตับบน นะมันมีตำราเขาแล้ว ตับล่างสายเสน่ห์ตับล่างเนี่ยมันจะบอกว่าสายเสน่ห์เมตตาเนี่ยเสน่หาเมตตาอะไรผู้ใหญ่รักใคร่เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นชั้นหนึ่งแต่ถ้าเป็นสายเสน่ห์ที่เกี่ยวพาราสี นะฮะคืออยากได้ใครดีละอันนี้แหละเขาเรียกว่าตับล่างตับเจ้าชู้อ้าวว่ากันง่ายๆเลยทีนี้ในเรื่องของเสน่ห์สายสายพวกเนี้ย ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนที่จะเสกเนี่ย เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวเหมือนกันที่จะทำอาหารจะปรุงให้มีรสชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่เนื้อใส่ของคาวใส่ของอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยปรุงรสไม่ใช่ เขาจะต้องมีเครื่องเคียง นะถ้าเป็นสายหวานมันจะต้องหวานหอมกลมกล่อมสายเผ็ดเร่าร้อนเขาเรียกว่าผ่องลิ้นเลยล่ะทีนี้ว่าจี๊ดจ๊าดสายเปรี้ยวสายอะไรมะนาวนะมันก็ยังมีทีนี้ว่ามาถึงในสายของเสน่ห์เนี่ยเอ่อเมตตาสายเสน่ห์ตับล่างเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจารย์จะพูดถึงว่าที่กล่าวขานกันเนี่ยยังมีในเรื่องของจิ้งจก นะเคยได้ยินไหมว่า จิ้งจกสองหาง จิ้งจกสะดุ้งปี้นะก็เรียกว่าปี้โภคทรัพย์ปี้เฮงนะอาจารย์ก็ได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของจิ้งจกนะฮะ เมื่อก่อน ได้ลงให้ลูกศิษย์ ลงต้นแขนนะครับก็มีเขาเรียกว่าโชคฟุกฟุกนะฮะ ได้มาหลายหลายงวดหลายหลายงวดจนเป็นสถิติเลยนะก็ถือว่าสำเร็จผ่านในเรื่องของวิชาแล้วในอีกอย่างอย่างหนึ่งก็คือมันลงที่แขนเนี่ยมันสาย สายโชคลาภมันจะมีสายเสน่ห์ของจิ้งจกเกี้ยวพาราสีเขาครูโบราณท่านเรียกว่าจิ้งจกสะดุ้งปี้เขายังมีปี้เฮงปี้ฮาอ่าปี้ฮาเนี่ยเอาอย่าอย่าว่าจะเอามันนะมันก็เรียกว่าสำหรับสาย entertain อะไรเนี่ยใครเจอหน้าเลยรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสพูดอะไรรู้สึกขำไปหมดเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ของเจ้าจิ้งจกตัวหนึ่งทีนี้ในเรื่องของจิ้งจกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องพรรณนาไว้ว่าการที่จะทำอะไรพวกเนี้ยเขาจะต้องมามีความ ขลังทนสิทธิ์นะ ถ้าพูดถึง ครูบาอาจารย์ที่สร้างสีผึ้งเป็นตำนานเลยนะ หนีไม่พ้นหลายๆคนเนี่ยรู้จักเลยนะ สีผึ้งของแต่ละอาจารย์เนี่ยเขาจะต้องเรียบเรียงมวลสารนอกจากสีผึ้งอย่างเดียวเนี่ยยังมีมวลสารต่างๆนะวันนี้อาจารย์จะหยิบยกมวลสารหนึ่งละ แต่ถือว่าเป็นเอกอุนะฮะ เคยได้ยินไหมเขาเรียกว่าไม้แย่แยะ ไม้แย่แยะนะครับไม้แย่แยะเนี่ยเขาเรียกว่า ไม้เทพบุตรอ่ากามเทพเทพบุตรนะฮะอยู่มีมวลสารความศักดิ์สิทธิ์ของเทวดาเจ้าชู้ตัวน้อยๆนะก็เกิดเรื่องจากคำว่า คนน่ะ โบราณเนี่ยเขาจะรู้ว่าอันนี้คือว่าน ยาอันนี้คือสมุนไพรอ่าบทพิสูจน์ในการพิจารณาการที่ ได้ ทดลอง และเกิดอะไรที่ ปาฏิหาริย์ให้เห็นนะฮะก็คือว่า เอ่อ แย้เนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง ซึ่งวิ่งเร็วมาก ในที่นี้มีใครไม่รู้จักแย้บ้างนะฮะแย้ก็คล้ายๆกับเอ่อกิ้งก่าเนี่ยนะฮะก็ตัวจะเลื่อมนะวิ่งไวไวมากๆนะจะไวเร็วเร็วกว่าตัวเงินตัวทองอีกอ่ะคือเห็นปุ๊บมาวิ่งปึ๊บ หายเลยนะครับไม่มีใครที่จะใช้มือเปล่าๆไปจับได้นะคนโบราณเนี่ยเคยอยากจะทำเครื่องมือดักอะไรก็แล้วแต่ ดักไม่อยู่ดักไม่ได้แต่ ด้วยความแปลกนะ วันหนึ่งเขาไปลอง หยิบไม้ชิ้นหนึ่ง แล้วเอาไม้ชิ้นเนี้ยแหย่ไปในโพรงแย้ปรากฏว่าแย้งับ ติดขึ้นมาแล้วไม่ปล่อยเลยนะฮะ สะบัดเท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยนะฮะแย้ยอมให้จับโดยดีเพราะ ลุ่มหลงมัวเมาติดเขาเรียกว่าเขาเรียก ติดโอ้ ติดแล้วรัดนะฮะ รัดเนี่ยไม่ใช่ว่ากัดอย่างเดียวนะเอาตัวเอาหางเนี่ยมัดเลยนะมัดจะไม้ใหญ่แย้นี่ติดขึ้นมาเลยแล้วก็โดนจับโดยละม่อม <laughs> อันนี้เขาเขาเรียกว่าเอ๊ะพิจารณาว่าถ้าไม้อย่างอื่นไม่ได้ทำไมเป็นไม้ใหญ่แย้เขาก็เชื่อกันว่าเป็นไม้ทนสิทธิ์นะทำให้แย้รุ่มหลงนะฮะปกติเนี่ยจะหนีจะอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นครูโบราณเนี่ย หลายท่านเลย ทำตะกรุดไม้แหย่แย้ ทำน้ำมันเสน่ห์ไม้แหย่แย้ทำสีผึ้งไม้แหย่แย้นะครับเห็นเรื่องนี้แล้ว นะกล่าวถึงสรรพคุณเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ลูกศิษย์ทางใต้นะฮะพบไม้แหย่แย้ในจังหวัดทางภาคใต้มาก็ได้นำมาให้อาจารย์ดูพิจารณาดูอาจารย์ก็ ดูศึกษาตามตำราโอ้ใช่แล้วก็รู้เลยว่า ถ้าได้นี้มา อันนี้แหละ เป็นมวลสารอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ มีวิชาปกติเนี่ย เมื่อก่อน อาจารย์จะลงไว้ที่ต้นขา นะฮะเรื่องของ จิ้งจก สะดุ้งปี้ อาจารย์ก็เลยคิดว่าใช้ตำราเนี่ยมาบวกเขียนเป็นตะกรุดจิ้งจกสะดุ้งปี้และพัน ไม้แหย่แย้นะฮะทำเป็นตะกรุด แล้วเสก ตาม คาถาทุกอย่างตามขั้นตอนและยังเสริมด้วย เถาหลง เถาหลงสีผึ้งที่อาจารย์เสกแล้ว ใส่ นะครับและเถาหลงแล้วก็บรรจุในตะกรุดเขาเรียกว่า ตะกรุด จิ้งจก นะครับจิ้งจกสะดุ้งปี้นะฮะอันนี้คือจิ้งจกเกี่ยวรัดฟัดกันนะฮะอันนี้ก็คือ ในสรรพคุณเนี่ยจิ้งจกสองหางเนี่ย เขาเรียกว่าเน้นเรื่องของโชคลาภและโชคลาภของจิ้งจกสองหางเนี่ยเป็นโชคลาภทางฟุก นะฮะโชคลาภทางฟุกค้าขายก็ดีแต่ว่าทำอะไรเนี่ยได้ผลเกินคาดนะครับแล้วก็ว่องไวนะครับเสน่หาของจิ้งจกสะดุ้งปี้เนี่ยก็คือทำให้กับผู้ที่ใกล้ชิดนะฮะอาจารย์ไม่แนะนำอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆซึ่งอยู่ในวัยเรียนอาจารย์ไม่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 สนับสนุนให้ให้ใช้ ชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้เหมาะสำหรับนัก การค้าการขาย คนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบันเทิงนะครับคนที่อยากจะมีคู่อยากจะมีเอ่อคนที่รักและรักเราจริงๆนะคะแต่อันนี้ใช้แล้วต้องให้พึงระวังนะผู้ที่พกแล้วนะถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะอาจารย์แนะนำเลยว่า ต้องเขาเรียกว่าต้องระวังเนื้อระวังตัวเพราะคนใกล้ชิดเนี่ยมันจะห้ามใจไม่อยู่เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าเสน่หาเบอร์ เบอร์สาม นะฮะในอักขระเนี่ยอาจารย์จะบอกให้เลยว่าถ้าคนได้เรียนอักขระเนี่ยเลขสามเนี่ยตัวที่ใส่เอาไว้เนี่ยเขาเรียก เบอร์สามไม่ใช่ประหยัดไฟนะเบอร์สามเนี่ยคือดาวอังคารดาวแห่ง เทพ ราคะ นะครับ กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาในอักขระของคาถาของ ย้ำลึกเข้าไปข้างในนะครับก็จิ้งจกสองหางสะดุ้งปี้อาจารย์ทำไว้มีจำนวนซึ่งไม่มากนะครับซึ่งไม่มาก ในตะกรุดนี้มี ไม้แหย่แย้นะครับเป็นแกนกลางแล้วก็มี สีผึ้งที่อาจารย์เสกไว้ต้องนานแล้ว บรรจงอยู่ข้างในมีเถาวัลย์หลงและถักตะกรุดนะฮะเป็นเชือกแดงนะครับเน้นย้ำนะครับสำหรับ ทุกท่านเลยนะฮะที่อยู่ในวัยที่คิดว่าถึงเวลาแล้วอันควรแล้วไม่อยากจะอยู่เป็นโสดอยากจะลงจากคานแล้ว ใช้ได้เลยครับ ตะกรุดอันนี้นะฮะจิ้งจกสะดุ้งปี้ปี้เฮงนะฮะไม่ใช่ว่าแค่เรื่องนั้นนะไม่ใช่กามคุณอย่างเดียวยังมีโชคลาภนะครับไม่ว่าจะติดต่อค้าขายหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยแต่ว่า ถ้าอยู่ในเขาเรียกสองต่อสองนะฮะกอดรัดฟัดเหวี่ยงต้องระวังนิดนึงอันนี้ให้คุณไปทางนั้นด้วยนะฮะแต่ว่าในเรื่องโชคลาภแล้วก็ประสบการณ์สำหรับผู้ที่ได้บูชาเมื่อก่อนอาจารย์ทำพยัญจิ้งจกสะดุ้งปีให้เนี่ย ถ้าใครได้ บูชาจิ้งจกสะดุ้งปีแล้วเนี่ยไปวางไว้หรืออะไรแล้วเนี่ยถ้ามีจิ้งจก นะฮะมาตุยหน้าเครื่องรางของขลังของท่านท่านจงใช้แบงค์พันนะฮะหรือติดต่ออาจารย์มาอาจารย์จะแนะนำให้การเก็บเอ่อร่างของจิ้งจกที่เอาไว้บูชาเพราะว่ามันเป็นเขาได้เป็นเทวดาคุ้มครองตัวเรา เราไม่ได้ทำร้ายชีวิตเขานะเขาหมดวาระหมดวาระคือวัฏฏะของชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นเทวดาอีกภูมิหนึ่งของเราจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคนที่ได้ไปเนี่ยผมบอกให้ยิ่งมีโชคมากๆเลยนะฮะและคนที่พกนะฮะถ้ามีวันใดที่มีจิ้งจกร้อง มันทักฮะมันทักนะฮะพกแล้วมักจะมีจิ้งจกทักให้เอาตะกรุดเนี่ยมาลูบแล้วก็พนมคาถาที่อาจารย์จะให้ไปนะฮะสอดคล้องกัน เห็นผลทันตาเลยนะฮะเขาจะต้องคายโชคให้เรานะฮะของดีแล้วมีแรงคูนะอาจารย์เสกไว้นาน กระทั่งว่า มั่นใจแล้วนะครับ จำนวน ไม่มากนะครับเพราะว่าใช้เวลาทำเนี่ย ตอนนี้อาจารย์บอกได้เลยว่ามีแค่สิบกว่าดอก นะครับถ้าท่านสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ อาจารย์ให้ราคานะฮะ สมนาคุณ สำหรับท่านที่ได้ดู รายการอมตะบ้านโหรเท่านั้นนะครับ ท่านใด ที่สนใจนะครับมีเพียงสิบกว่าดอกนะฮะอาจารย์ให้ราคากำนันพิเศษเลยนะครับเป็นการสมนาคุณนะครับเพียงห้าเก้าเก้า นะครับอันนี้จัดส่งพร้อมเลยนะฮะรวมส่งไปได้เลยนะครับห้าเก้าเก้า เท่านั้นครับ ท้ายรายการนี้นะครับอาจารย์วิโรจน์ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามอาจารย์วิโรจน์โหราในอมตะบ้านโหรแล้วก็พบกันอีกในอมตะบ้านโหรก่อนจบรายการนะครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเราก็จะได้พบกันอีกแล้วก็นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณมากนะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ